แกะกล่องพรีวิว realme C ยี่สิบเอ็ด แบตเยอะจอใหญ่ในงบ สี่พัน จะเด็ดดวงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมแม็กเองนะครับ ดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ ยังไงก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมเราจะมาแกะกล่องพรีวิวมือถือน้องเล็กในตระกูล C Series รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Realme ที่เปิดตัวสดๆร้อนๆชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้ทราบราคากันบ้างแล้ว เปิดตัวเรียบร้อยครับ realme C ยี่สิบเอ็ด กับ realme C ยี่สิบห้า นะครับมือถือรุ่นใหม่ในตระกูล C Series ที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มเหมือนเดิมนี้ผมจะมาแกะกล่องพรีวิวรุ่น realme C ยี่สิบเอ็ด ให้ดูก่อน ถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับแบตที่เยอะมาก หน้าจอใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่ที่สำคัญครับ ได้รับมาตรฐานการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland ด้วยนะครับ เรื่องของคุณภาพก็ไม่ต้องกังวลและที่สำคัญเปิดตัวแล้วในราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท เอาเป็นว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีความน่าสนใจขนาดไหนแตกต่างจากตัว ซี สิบสอง ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่แพ็กเกจกล่องของ realme C ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้ก่อนก็แล้วกัน ดีไซน์กล่องโทนสีกล่องจะคล้ายๆกับตระกูล C รุ่นก่อนๆเนาะ ก็จะมาพร้อมกับโทนสีที่เป็นสีเหลืองเข้มๆนะครับ ตามแบบฉบับของ Realme ด้านหน้ามีคำว่า ซี ยี่สิบเอ็ด มีโลโก้ Realme สลักเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า realme C ยี่สิบเอ็ด อยู่ข้างๆกล่องทั้งหมด สอง ฝั่งเลยนะ กล่องจะแอบบางกว่ารุ่นก่อนๆพอประมาณนะฮะ แล้วก็พอเราพลิกมาด้านหลังก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นก็คือเรื่องแบต ห้าพัน หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว mini dot การสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็กล้องหลัง สิบสาม ล้าน เอ ไอ Triple Camera ตัวนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ รุ่นนี้ผมได้มาคือ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็สีที่ผมได้มาคือสี Quartz Black รุ่นนี้จะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สี อีกสีหนึ่งคือสี Quartz Blue ลักษณะกล่องนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก realme C สิบสอง นะฮะ ลักษณะกล่องจะเป็นการดึงออกมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านในพอเราเปิดมาเราก็จะเห็นคำว่า Hi Welcome to Realme Family มีโลโก้ Realme สลักเอาไว้ พอเราเปิดมาเราจะเห็นเข็มจิ้มซิมแถมมาให้นะ แล้วก็เปิดออกมาครับผมก็จะมีสมุดคู่มือ แล้วก็มีใบรับประกัน รุ่นนี้เท่าที่ผมมองนะครับไม่มีเคสแถมมาให้เหมือนเดิม ตามแบบฉบับมือถือและราคาไม่เกิน ห้าพัน หลายๆค่ายก็เริ่มตัดออกแล้ว ในรุ่นนี้ก็ไม่มีไม่มีเคสแถมมาให้นะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อก็สำรองเงินไว้ด้วยก็แล้วกันนะ ถัดมาครับผมเราจะเห็นตัวเครื่องนะฮะที่ห่อมาประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี้สีที่ผมได้มาแน่นอนครับ ชื่อสีว่า Quartz Black ลักษณะดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะฮะโอ้สวยงามอร่ำแท้แหละตะลึงเลยทีเดียวเชียว สีเป็นสีดำถัดมาอีกก็จะมีพวกอะแดปเตอร์แล้วก็มีเป็นสายชาร์จ รุ่นนี้สายชาร์จยังคงแถมเป็นไมโครครับ ยู เอส บี นะครับไม่ใช่ ยู เอส บี Type C นะแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์จะเป็น ปลั๊กแบบปลั๊กแบนๆแถมมาเป็น สิบ วัตต์หลักๆเขาแถมมาก็จะประมาณนี้แหละไม่มีเคสแล้วก็ไม่มีหูฟังแถมมาให้ถัดมาเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับนี่คือหน้าตาของ realme C ยี่สิบเอ็ด C Cross Black นี่ทุกคนเป็นไงสวยงามปะการดีไซน์มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนเฉดสีเนี่ยนะครับถ้าทุกคนสังเกตดูมันจะเป็นการไล่เฉดสีคล้ายๆกับสามเหลี่ยมปะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเท่าที่ผมลองอ่านสเปคมาเขาบอกว่ามันจะเคลือบสารกันน้ำมาด้วยบริเวณด้านหลังจะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมดสามเลนส์นะครับซึ่งแน่นอนครับมาพร้อมกล้องหลัก สิบสาม ล้านมีเลนส์ macro มาให้แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้นะครับมีเซ็นเซอร์การลายนิ้วมือแล้วก็บริเวณตรงนี้จะมีไฟแฟลชมาให้นะฮะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับมีโลโก้ realme ส่วนข้างๆทางด้านซ้ายจะมีสล็อตใส่ซิมนะทุกคนอ่าสล็อตใส่ซิมให้มาเป็นสองซิมเพิ่มเมมนะครับก็เป็นสองซิมนาโนเนาะแล้วก็ด้านบนด้านบนจะไม่มีตำแหน่งไมโครโฟนตัดเสียงส่วนข้างๆก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมาพร้อมกับรูหูฟังไมโครโฟนพอร์ตชาร์จที่เป็นไมโครน่าเสียดายมากๆนะมือถือในราคา สี่พัน หลายๆค่ายเขาก็ให้เป็นพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C มาหมดแล้วแต่ว่าในรุ่นนี้ยังคงเป็นไมโครอยู่แล้วก็ตรงนี้เท่าที่ดูนะครับน่าจะเป็นลำโพงหลักที่เอาไว้ฟังเพลงหรือว่าดูหนังนะทุกคนลำโพงมีการดีไซน์อยู่ด้านหลังนะบริเวณหน้าจอรุ่นนี้เท่าที่ดูนะครับไม่ได้ติดฟิล์มมาให้นะทุกคนอะไรวะเนี่ยเคสก็ไม่แถมฟิล์มก็ไม่แถมขอบ่นนิดนึงเอาเป็นว่าเรื่องของดีไซน์หลักๆก็ประมาณนี้นะน้ำหนักก็กำลังพอดีแต่ว่าตัวเครื่องก็อาจจะหนาๆนิดนึงเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่านะครับว่าด้านในทาง realme ใส่อะไรมาให้เราบ้างลองเปิดเครื่องเรามาพูดถึงสเปคกันสักนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า realme C ยี่สิบเอ็ด หรือว่า realme C ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้เนาะเรื่องของสเปคนะครับในรุ่นนี้แน่นอนครับเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับหน้าจอก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะก็จะมีหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะครับชิปเซ็ตยังคงใช้ตัวเดียวกันกับตัว realme C สิบสอง มาพร้อมกับแบต ห้าพัน รองรับชาร์จไว สิบ วัตต์แล้วก็แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกนะครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมดสามเลนส์กล้องหลัก สิบสาม ล้านมีเลนส์ macro มาให้ความละเอียดสองล้านแล้วก็มาพร้อมกับ depth ความละเอียดสองล้านนะครับแล้วก็ในส่วนกล้องหน้าจะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดห้าล้านนั่นเองนะครับนี่คือหน้าตานะครับตอนที่เราเปิดเครื่องฮะนี่ทุกคนเป็นไงหน้าตาดูดีเลยทีเดียวนะครับขอบจอนะครับเท่าที่ดูก็แอบหนาอยู่พอสมควรด้านบนตรงนี้มีตำแหน่งของรอยบากแบบหยดน้ำบริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับปุ่ม soft key ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเราสามารถที่จะสลับฝั่งได้สีจอถามว่าเป็นยังไงบ้างสีจอเท่าที่ได้ดูก็ไม่ได้แย่สีจอไม่จืดนะสีจอโอเค feeling การ touch touch กลางๆครับการ touch พอๆกับตัว ซี สิบสอง เลยมอเตอร์สั่นก็ไม่ได้ delay สักเท่าไหร่มอเตอร์สั่นเท่าที่ลองก็โอเคมอเตอร์สั่นก็สั่นดีนะฮะหลักๆหน้าจอประมาณนี้เนาะแล้วต่อมาเรามาดูคะแนน AnTuTu กันเลยดีกว่าสำหรับผลคะแนน AnTuTu นะครับสำหรับเจ้า realme C ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้นะครับคะแนน AnTuTu ที่ทำได้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะครับ แล้วก็มีคะแนน จี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คะแนนก็ถือว่าสมเหตุสมผลกับราคา สี่พัน ในส่วนของฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ รุ่นนี้เรามาเช็คกันสักนิดนึง RAM ให้มาเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ในส่วนของ ซี พี ยู เอ็ม ที หกเจ็ดหกห้า จี สถาปัตย์ก็จะเป็นสถาปัตย์ สิบสอง นาโนเมตร หน้าจอนะครับผม refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ RAM สี่ กิกจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ สอง กิกกว่าๆ ROM หกสิบสี่ กิกจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ สี่สิบ กิกกว่าๆสำหรับการจับ Wi-Fi ครับ รุ่นนี้นะฮะ เท่าที่ผมลองดูจะรองรับเพียงแค่ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะฮะทุกคน เวอร์ชัน Android นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ นะฮะ แล้วก็การใช้งานต่างๆ อย่างเกมสเปคก็มีมาให้สำหรับใครอยากจะโคลนแอปก็สามารถที่จะโคลนแอปได้ โคลนพวก Facebook หรือว่า Messenger ได้นะครับ หรือว่าแอปต่างๆ ก็สามารถมาโคลนได้ การแบ่งหน้าจอก็ยังสามารถทำได้นะครับ เลื่อน สาม นิ้วในการแบ่งหน้าจอ อันนี้ก็สามารถมาลองใช้กันได้เลย เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของเสียงลำโพงกันบ้างนะครับ ว่ารุ่นนี้เรื่องของเสียงลำโพงเป็นยังไงบ้าง ลำโพงออกด้านหลังจริงๆนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เนี่ยถ้าเรามือปิดอย่างนี้มันมันไม่ได้ยินนะทุกคน เฮ้ย ได้ยินอยู่ทุกคน ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าวางไว้บนโต๊ะหรือว่าเรานอนดูเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ความดังไม่ต่างกับเรายกขึ้นมาเลยฮะ เห็นไหม เอ้ย ก็โอเคอยู่นะ อันนี้ผมติไม่ได้เลย ตอนแรกผมจะติเรื่องของลำโพงที่มันอยู่ด้านหลัง เพราะว่าหลาย ๆ รุ่นแต่ก่อนน่ะ มือถือมันจะมีบางรุ่นที่แบบว่าลำโพงอยู่ข้างหลังใช่ป่ะ พอเราวางไว้บนโต๊ะแบบเนี้ย มันจะไม่ได้ยินเสียงคนโทรเข้ามา เฮ้ย แต่ว่ารุ่นนี้ได้ยินเสียงนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นอกจากเราจะเอามือไปปิดมันจริง ๆ ตรงเนี้ย อันเนี้ยมีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเราวางไว้แบบเนี้ยไม่มีปัญหา มาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเพลงกันบ้าง ความดังเท่าที่ฟังครับ ความดังกลางๆครับ ไม่ได้ดังมาก มิติเสียงปกติ ความดังกลางๆครับ มิติเสียงปกติ พอแบบว่าดูหนังฟังเพลงได้ แต่ว่าถ้าจะเน้นแบบว่าลำโพงเสียงดังๆดีๆ รุ่นนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะ ถ้าแบบว่าเอาไว้แค่ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย ผมว่าลำโพงที่ให้มาไม่ได้แย่กับเลนส์ราคา สี่พัน ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดกล้องกันบ้างนะครับ แน่นอนครับ รุ่นนี้ยังคงมีกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สาม เลนส์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องกล้องหลังเนี่ยผมแอบขัดใจนิดนึงทำไม realme เขาไม่ใส่เลนส์มุมกว้างมาให้อีกล่ะ รุ่นก่อนก็ไม่ใส่เลนส์มุมกว้างมาให้ รุ่นนี้ก็ไม่ใส่เลนส์มุมกว้างมาให้เลนส์ macro ตัดออกได้ไหมอะเลนส์ macro เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่เลนส์มุมกว้างอะผมว่าเราน่าจะได้ใช้เยอะกว่าเรื่องกล้องครับแน่นอนตามสเปคนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือกล้องหลังทั้งหมดสามเลนส์กล้องหลังสิบสามล้านมีเลนส์ portrait แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้นะครับจริงๆมันจะเป็นเลนส์ depth แหละแต่ว่าผมเรียกติดเรียกว่า portrait ส่วนของเลนส์ macro ก็ระยะสี่เซนติเมตรเรื่องของโหมดกล้องที่พี่เขามีมาให้นะครับหลักๆก็แน่นอนครับก็ยังคงมาพร้อมกับหน้าตา ยู ไอ คล้ายๆกับรุ่นก่อนเนาะถ่ายภาพสามารถปรับ beauty ได้นะครับมีการถ่ายภาพแบบ portrait นะฮะแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับก็สามารถมาเปลี่ยนในส่วนของฟิลตรงฟิลเตอร์ได้โหมดการถ่ายภาพต่างๆที่มีมาให้ครับก็จะมีการถ่ายภาพโหมด pro นะครับเฮ้ยยังมีโหมด pro มาให้โอเคอยู่นะ speed shutter เท่าไหร่ดูซิอ่า speed shutter speed shutter สิบหกวิก็พอที่ถ่ายพวกรถวิ่งได้มีการถ่าย pano Google Lens นะครับ macro พิเศษ time-lapse วิดีโอก็มาเลือกใช้กันได้นะวิดีโอรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับลองเช็คการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็มีส่วนการถ่ายภาพกลางคืนมาให้ด้วยการถ่ายภาพกลางคืนก็สามารถที่จะซูมได้นะครับซูมเข้าไปได้การถ่ายภาพหลักๆกล้องหลังก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับกล้องหน้านะครับพี่เขาให้มาก็จะประมาณนี้นะ skin tone โอเคนะทุกคนแต่ว่าความคมชัดอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่ว่า skin tone ค่อนข้างสวยนะแล้วก็เรื่องของสีสันโดยรวมถือว่าโอเคความละเอียดห้าล้านก็ไม่ได้จัดว่าแย่กับเลนส์ราคาที่พี่เขาให้มาแต่ว่าความคมชัดอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า skin tone สวยเรื่องของ skin tone ก็ยังคงไว้ใจได้โหมดการถ่ายภาพกล้องหน้านะฮะถามว่ามีอะไรบ้างก็จะมีการปรับ beauty นะครับทุกคนนี่มีการปรับ beauty มีการเซลฟี่แบบ portrait นะครับแล้วก็ถึงการถ่ายวิดีโอแน่นอนแหละนะถ้าเราถ่ายวิดีโอก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมเหมือนเดิมแล้วก็การถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านะครับเท่าที่ดูจะไม่สามารถที่จะเปิด beauty ได้นะฮะจะไม่มีการเปิด beauty ได้แต่ว่าการเซลฟี่อะไรอย่างนี้ก็เปิด beauty ได้ส่วนกล้องหน้าก็จะมีการถ่าย pano นะครับแล้วก็ time-lapse วิดีโอประมาณนี้นะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมกับการแกะกล่อง preview คร่าวๆมาให้ได้ชมกันครับสำหรับเจ้ามือถือน้องเล็กรุ่นล่าสุดจากค่าย Realme เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า realme C ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจนะฮะสำหรับคนที่มีงบ สี่พัน นะแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าดูจากสเปคแล้วก็อะไรหลายๆอย่างก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว realme C สิบสอง สักเท่าไหร่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนแหละของ realme C สิบสอง ที่นำเข้ามาวางขายในปีนี้นะครับในช่วงต้นปีเนาะยังไงก็ฝากไว้กันครับสำหรับใครที่หามือถือหน้าจอใหญ่แบตเยอะแล้วก็ชอบแบรนด์ Realme นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากนะฮะเรื่องข้อสังเกตก็มีติไว้นะครับก็คือเรื่องของพอร์ตชาร์จตัว chipset ไม่ได้แตกต่างจากตัว realme C สิบสอง เท่าไหร่แล้วก็เรื่องของแบตนะครับรุ่นนี้มีการลดแบตมาจาก หกพัน เหลือแค่ ห้าพัน จากรุ่นเดิมนะฮะก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆนอกนั้นเท่าที่ลองก็โอเคนะเดี๋ยวไงขออนุญาตไปลองใช้ก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ยังไงฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TechHangout ก่อนใครนั่นเองคลิปนี้ผมแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ